ปิดตำนานหาเฮาข้างเดียว อยู่ซื่อๆก็ดังซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียว
ห้ามเจ้าของห้าม
ห้ามเจ้าของ โอ้ย
น้องแชมป์กำลังจะเต้นดีๆเลยอ่ะแชมป์เล่นอะไรเนี่ย
พี่ยุงนั่นแหละขวางมือฉันเองอ่ะ
อ่าอ่ายังไงก็ช่างงั้นเรามาเริ่มขนมสีกันเลย
วันนี้มีสีม่วงปะทะ
สีชมพู
ของแชมป์มีลูกอมสีม่วงบลูเบอร์รี่แล้วก็รวมถั่ว มีเยอะมากเลยครับมีแอลมอนด์มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีแมคคาเดเมียและก็ถั่วลิสงอันนี้ก็คือถั่วลิสงนะครับแต่ถ้าพระสงฆ์จะเป็นแบบนี้นะครับ
ครูบาแชมป์ช่วยหมูเด้งด้วย
ครูบงครูบาอะไร นี่แค่เราซ่าเว้ย
ส่วนของพี่นกยูงเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบและก็ลูกอมเบอร์รี่รวมแล้วใครจะเป็นฝ่ายกินก่อน
ให้อาตมาแล้วกันนะโยมนกยูงงั้นอาตมาขอแกะมะม่วงหิมพานต์ก่อนอ่ะครูบาก่อนนะ ดูนะญาติโยมทางบ้านนะดูดู นี่มีหลายอันเลยน่ากินทั้งนั้น
น้องแชมป์ทำไมมีถั่วเยอะจัง
ข้าไม่ใช่แชมป์อย่ามาเรียกชื่อข้า
น้องแชมป์เป็นอะไรเนี่ย
พี่ยุงเกิดอะไรขึ้นฉันไม่รู้เลย แกแล้วบุข้า แกต้องเจอศาสนามหาขอดมเอ้ยดมซะ อะไรสบายอะไรเซียวอะไรปะสัมบะบะ
เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่ยุง
ไม่มีอะไรหรอกงั้นหนูกินอันนี้เลยนะ
เฮ้ยฉันแกะตอนไหนอ่ะฉันไม่รู้เลย เอองั้นก็ได้งั้นมารีวิวกันเลยนี่แมคคาเดเมียนี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่พ่อต้าปลูกอืม นี่คือถั่ว ที่แม่ปลูกไว้ที่หลังบ้านอืมอันนี้คือแอลมอนด์ส่งมาจากนอร์เวย์กินพร้อมกันแล้วนะคะทุกคน อืม อืมมันดีมันอร่อยมากเลยครับแอลมอนด์ก็อร่อยอีกแบบนึง แมคคาเดเมียแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ บวกกัน อืมมันอร่อย
พี่ขอกินด้วยนะ
เอาแกต้องถูกค่ะ อะไรพี่อยู่กินได้เลย
อืมอร่อยมาก
ของแชมป์อร่อยมากเอาไปเลยเก้าคะแนน
แล้วอีกคะแนนนึงไปไหนอ่ะน้องแชมป์
มันมีหลายอย่างก็จริงแต่แชมป์ชอบมะม่วงหิมพานต์มากกว่ามันรวมมาแบบเนี้ยมะม่วงหิมพานต์เลยน้อยแชมป์ก็เลยหักหนึ่งคะแนนนะครับพี่ยุง
งั้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์เยอะๆเนี่ยต้องอันนี้เลยสิบคะแนนเต็มแน่นอนซองนี้น่ะคือมะม่วงหิมพานต์เต็มๆซองเลย
โอ้ อืมได้กินมาได้ไกลเลย
เทแล้วนะคะ
โอ้
นี่แหละค่ะเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบจุกๆทานแล้วนะคะ อืมมันกินเลยค่ะ นกยุงให้คะแนนอันนี้สิบคะแนนเต็มเลยค่ะแต่นกยุงรู้สึกว่าให้น้อยไปหน่อยนะคะ
แกลบหลู่ข้า
ได้เวลาอันสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะคือลูกอมนั่นเอง
ลูกอมรสผลไม้ต่างๆชน ว้าว เย้
กินแล้วนะคะทุกคน
อืม
จบแล้วนะคะทุกคนถ้าชอบสีไหนคอมเมนต์มานะคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะคะตรงนี้เลย